สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อาจจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนทำคร่าวๆนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันขายอะไรนะครับก็สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำหุ้นที่ทุกคนควรจะรู้จักเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคงนะครับก็คือ SET ร้อยนะครับ SET ร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตัวทีละตัวนะครับว่าเขาทำธุรกิจคร่าวๆประมาณไหนเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกทำตามได้นะครับตัวแรกนะครับเป็น ACE ACE เนี่ยเขาขายอะไรนะครับก็ Absolute Clean Energy นะครับถ้าเกิดว่าฟังจากชื่อบริษัทเนี่ยก็ต้องเป็นเกี่ยวกับพลังงานอยู่แล้วใช่ไหมครับวิธีการดูข้อมูลก็คลิกมาตรงนี้นะครับสนเทศบริษัทจดทะเบียนแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับมันก็จะเขียนบอกว่าลักษณะการประกอบธุรกิจเนี่ยเป็น holding company holding company แบบภาษาคนก็คือเราเนี่ยเอาเงินของบริษัทเราไปซื้อหุ้นบริษัทอื่นพอได้ปันผลได้อะไรมาเนี่ยก็จะเข้าเราด้วยนะครับเพราะว่าเราไปถือหุ้นบริษัทอื่นนี่คือนิยามของคำว่า holding company สั้นๆนะครับก็จะมีธุรกิจจำหน่ายไฟฟ้านะครับและไอ้น้ำนะครับธุรกิจที่สนับสนุนเกี่ยวเนื่องกับบริษัท Advanced Clean นะครับก็คือ เอ ซี พี นะครับก็เดี๋ยวภาพรวมเนี่ยทุกคนสามารถไปดูได้ตรงไหนต่อวิธีจำนะครับเทคนิคในการจำหุ้นว่าหุ้นตัวนี้มันทำอะไรเนี่ยให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์มันนะครับมันจะมีเว็บไซต์ให้พอเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นภาพธุรกิจของเขาให้ดูเลยว่าอ๋อธุรกิจของเขาเนี่ยทำประมาณนี้นะครับนั่นคือ ACE เนี่ยจะทำโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับตัวนี้อ่าธุรกิจของเราภาพรวมการประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็อย่างที่บอกว่า ACE เป็น holding company เขาก็จะแบบว่ามีบริษัทลูกใช่ไหมทุกคนสร้างบริษัทลูกขึ้นมาแล้วก็เอาบริษัทตัวเองเนี่ยไปถือเอาหุ้น ACE เนี่ยไปถือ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 บริษัทลูกถ้าลูกได้กำไรมามันก็จะปันผลมาหาเราหรือว่าส่วนแบ่งก็จะกลับมาที่เราด้วยนะครับนี่คือ holding company นะครับส่วนธุรกิจอื่นเนี่ยให้ทุกคนจำเป็นภาพแบบนี้เมื่อนึกถึง ACE แล้วทุกคนก็ต้องเลื่อนมาดูภาพว่าโอเคเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดบ้านบึงบุรีรัมย์อ่าดอนมนนะครับแล้วก็มีที่ไหนโคราชก็มีนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนึกถึง ACE ทุกคนต้องจำภาพนี้ได้นะครับตัวนี้เลยนะครับโรงไฟฟ้าจากพลังงานขยะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานสะอาดเกาะขนุนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าก็จะมีพลังงานสะอาดด้วยแล้วก็มีพวกโซลาร์เซลล์ด้วยอ่าเราก็จะนึกภาพแล้วว่า ACE อ่ะมันทำอะไรดูสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับแค่นี้นะครับส่วนต่อไปที่เราต้องดูก็ต้องเป็นงบการเงินงบการเงินเนี่ยทุกคนก็มาดูตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับเลื่อนลงมาดูนะครับว่างบการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยคร่าวๆนะครับวิธีการดูใครยังดูไม่เป็นเนี่ยทักมาในเพจเลยว่าสนใจเรียนฟรีเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ทุกคนก็เข้าไปเรียนฟรีๆได้เลยนะครับตัวนี้นะครับทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยก็ถือว่าหนี้สินน้อยนะครับแล้วก็สินทรัพย์เยอะนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือแบบประชาชนถือเยอะไหมหรือว่าแบบนักลงทุนถือเยอะไหมถ้านักลงทุนถือและแบบว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็จะดีนะครับกำไรสุทธิเป็นไงบ้างนะครับกำไรสุทธิก็ทรงๆนะครับพี่ๆถือได้ว่าสม่ำเสมอเราต้องเข้าใจธุรกิจนะครับว่ามันหารายได้ยังไงอย่างที่พี่ๆเห็นเมื่อกี้มันเป็นโรงไฟฟ้าเนาะก็จะเป็นสัญญาการขายไฟอ่ มันก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับรายได้ก็จะขึ้นมาตามสัญญาขายไฟ หรือว่าถ้ามีโปรเจกต์พิเศษ มันก็จะเป็นรายได้เพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามานะครับ หุ้นตัวนี้มีปันผลไหมนะครับคำตอบคือมีแต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ พี อี นะครับ พี อี บอกความถูกแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจเยอะๆคือแพง น้อยๆคือถูกนะครับ พี บี วี ก็ถ้าเกิดว่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยหมายความว่าต้นทุนของเราเนี่ยเท่ากับเจ้าของณเวลาก่อนหน้า อย่างเช่น สมมติว่าเขาซื้อเจ้าของที่ซื้อที่ราคา สิบ บาทด้วย พี บี วี หนึ่ง แบบนี้ แต่เราซื้อ ACE ที่ ยี่สิบ บาทที่ พี บี วี หนึ่ง แบบนี้นั่นหมายความว่าเราซื้อได้ต้นทุนเท่ากันนะถ้าเทียบกับขนาดตัวของบริษัทณขณะนั้นนะครับนี่คือความหมายคร่าวๆของ พี บี วี นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความหมายทางวิชาการ มันก็จะออกไปอีกแนวหนึ่งนะครับนี่ก็คือวิธีการดูคร่าวๆนะครับส่วนต่อมาที่เราต้องดูก็คือในส่วนของกราฟนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเลือกหุ้นเนี่ยผมจะเรียกได้ว่าแนะนำให้พี่ๆดูกราฟซะหน่อยนะครับว่ากราฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับพูดว่าเป็น ACE กราฟ ACE ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนกราฟ ACE ตอนนี้เป็นแบบนี้เลย นะครับก็ได้ดู time frame day time frame day จะเป็นแบบนี้ก็คือ ถ้าถามว่า ACE ตอนนี้ถูกหรือแพงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดูถูกแพงได้จากอะไรทุกคน ดูถูกแพงได้จาก พี อี ละหนึ่ง เพราะว่าแบบเราจะดูว่าหุ้นถูกหรือแพงเนี่ยดู พี อี ได้ครับ ถ้าเยอะๆคือแพง ถ้าน้อยๆคือถูก แต่เวลาดูกราฟทุกคนอยากให้อ่าเน้นนิดนึงนะครับ ก็คือการที่เราจะซื้อหุ้นถูกอ่ะได้แต่ดีไม่ดีเนี่ยเราต้องดูจากลักษณะของเขาแล้วก็ในส่วนของรายได้ของเขานะครับว่ามันโตไหมถ้าเกิดว่ารายได้โตก็คือหุ้นตัวนั้นดีนะครับ นี่ก็คือการอธิบายคร่าวๆนะครับ อยากให้เพิ่มเสริมตรงไหนเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าโอเค อยากให้กระชับกว่านี้หรือแบบรู้แค่คร่าวๆพอว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับ ในส่วนของ ACE ตอนนี้นะครับภาพรวมใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ มันยังไม่กลับตัว ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวหรือว่าเริ่มวิ่งเป็นเทรนทุกคนสามารถซื้อได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็อันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ซื้อไม่ซื้อยังไงก็แล้วแต่ทุกคน แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้จริงๆ จากคลิปนี้ก็คือวิธีการดูว่าหุ้นตัวนี้มันทำธุรกิจอะไร เป็นการศึกษาคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ